สวัสดีครับ เรามา <coughs> วันนี้ฮานอยเราได้2นอยนะครับ เราได้43แล้วก็34แต่ออกน่าเกลียดมาก ออกเลขแบบน่าเกลียด ออกตัวเก่าๆเดิมๆซ้ำๆซากๆถ้าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ รัฐบาลนะครับส่วนใครที่จะเอาไปทำ YouTube นะครับก็ ใส่เครดิตให้ด้วย สวัสดี188คนดูสวัสดีครับ ถูกฮานอย2รอบขอบคุณมากวันนี้นี่มันวันนี้ให้5แต่5ไม่มา นี่นะครับ ก็เข้า43แล้วก็เข้า34ไปนะครับ ช่วงนี้ฮานอยค่อนข้างที่จะเล่นยากนะ อ่ะสวัสดีครับพร้อมหรือยังสำหรับรัฐบาลไทย หวยออกวันศุกร์ วันนี้หวยออกวันศุกร์นะครับ อุ๊ย ยังวะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะสวัสดีครับ ไม่รู้ตัวอะไรกัน มันเล่นยากอ่ะ ช่วงนี้ฮานอย เล่นยากมาก สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกด แชร์ด้วยครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย รัฐบาลวันที่1นะครับ7นะครับแล้วก็อันนี้ก็ออก30เนี่ยถ้าเราสังเกตดูนะพี่สังเกตดูเนี่ย ล่างก็จะไหลอยู่แค่นี้เห็นไหมจะไหลอยู่แค่0แค่3แค่0แค่3แค่5แค่7แค่9เนี่ยไหลแค่0 3 5 7แล้วก็9อีก9 9นี่ไม่เท่าไหร่แต่ไหลอยู่3ตัวจะมี0มี3มี5ที่ไหลอยู่แต่ถ้าไหล2ตัวก็จะเป็น0กับ7งวดนี้ไม่มันน่าจะมาอีกผมว่านะ และถ้าเราสังเกตดูผมจะให้พี่สังเกตดูนะงวดนี้รัฐบาลออก15992งวดนี้รัฐบาลออก15992ถูกไหมครับ15992แล้วงวดนี้เลขอะไรตามมาไม่ตามเห็นไหมงวดนี้ไม่ตามเพราะว่างวดนี้หวยออกวันพระ มันจะไม่ตามเห็นไหม เนี่ย เลขจะมันจะไม่ตามมาเลยแล้วมันเรามาไล่ดูอีก03กับ30งวดนี้7มาเห็นไหม ไม่ใช่ไหม597แป๊บหนึ่งนะ งวดนี้มาอะไรงวดนี้มา0บน ล่าง งวดนี้ เลขไม่ตามเห็นไหมครับเลขไม่ตามแต่ออก7บนล่าง ตั้งแต่มันออก7แล้วนี่งวดนี้มันออกอะไรงวดนี้มันออก0บนล่าง แล้วมันก็เอา7ลงมาดึง7ลงมาเอา5ลงมาเห็นปะมันไม่ได้เล่นถ้าคนวิเคราะห์ถูกทางนะเนี่ย597งวดนี้มันเอา7ข้างบนออกแล้วมันสลับตำแหน่งกันเห็นไหมครับ597งวดนี้มันออก5905มันเอา7ออก แล้วมันเอา7มาลงข้างล่างเห็นไหมครับงวดนี้ออก0บนล่าง แล้วงวดนี้ไม่มาแล้ว งวดนี้แต่ยัง7ยังมาอยู่7ยังแรงเห็นไหม มันเอา7มา มันเอา7มา แล้วมันเอา7มาตัวเดียวนะครับ แล้วก็เอา0มาด้วยเห็นปะแยกกันเนี่ย มันจับไขว้กันเห็นไหมครับงวดที่แล้วงวดนี้มันเอา05มาอยู่ข้างบนแต่ว่า พองวดล่าสุดที่มันเพิ่งออกไปมันเอา0มาอยู่ข้างล่างแล้วถ้าเราสังเกตนะมันไหลมันจะไหลอยู่แค่นี้0 3 5แล้วก็7เนี่ยมันไหลอยู่แค่นี้ตอนเนี้ย แล้วมาดูงวดนี้นะว่าเขาจะเอาเลขอะไรมาออก ผมว่า8อะงวดเนี้ย เนี่ย ผมว่า8นะ พี่ดูนี่ เพราะว่า8มันอยู่หลักร้อยแต่หวยมันออกวันพระส่วนใหญ่คนจะคิดว่าวันพระมี8แต่ไม่แน่ใจว่าจะมี8หรือเปล่านะครับ แต่ผมว่า7อะไม่น่ามางวดนี้หวยออกวันศุกร์ 0น่าจะยังอยู่ คิดว่างวดนี้เด่นน่าจะเด่น0น่าจะยังอยู่นะ แต่ถ้า0ไม่อยู่นะก็จะเป็น8กับ3เลยงวดนี้ จะเป็น8กับ3เลย แล้วหวยออกวันศุกร์นะครับกำลังวันนะเอาสีเตะสีเหลืองสีนี้ สีส้ม กำลังวันมันก็จะมี6มี3มี5เห็นไหม6 3 5นี่กำลังวันนะพี่เอามาวินกันได้ก็จะได้6 5 6 3แล้วก็3 5เพราะว่างวดก่อนจำได้ไหมหวยออกวันอังคารกำลังวันมี0มี5มี3เลขออก03ตรงๆเลยมันชอบเอาเลขกำลังวันอะมาจับใส่คู่ อ่ะนี่อันนี้ทำให้ดูเฉยๆแล้วเรามาดูงวดนี้หวยมันออกวันศุกร์ หวยมันออกวันศุกร์ผมว่างวดนี้นะ มันต้องเด่นตัวนี้ ผมว่ามันน่าจะเด่นตัวนี้0พี่ว่า0มันจะมาอีกไหม พี่ว่า0มันจะมาอีกไหม แต่พี่ว่า0มันจะมาอีกไหม พี่คนนั้นบอกว่าเบอร์ก็กดออกดูใหม่เบอร์ไหมครับภาพชัดไหมพี่ 1,439 คนดูภาพชัดไหมครับ ภาพชัดเจนหรือเปล่า ภาพชัดเสียงชัดไหม ภาพชัดเสียงชัดไหมครับ ภาพชัดเสียงชัดไหม วันนี้พี่ๆคนไหนจะเอาไปทำใส่ YouTube ก็ใส่เครดิตด้วยนะ ผมว่ามี0นะงวดเนี้ย แต่ถ้าถามผมว่างวดนี้ ผมขอเลือก0กับ3งวดเนี้ย ให้0กับ3ถ้า0มานะผมจะเข้าเรื่องแล้วนะถ้า0มางวดนี้ มันน่าจะวนตัวเก่าถ้า0มาเพราะ0ออกไม่กี่ตัว เพราะสูตรที่ผมให้พี่ไปดูอ่ะมันสามารถเทียบได้เลย นี่ ผมจะให้พี่ดูอันนี้ก่อนอันนี้จะเป็น เลขที่มันออกบ่อยนะครับสำหรับเล่นได้ทั้งปีเลยถ้าเกิดใครเอา ใครจะแคปเดี๋ยวผมให้แคป เล่นได้ทั้งปีนะครับแล้วก็ออกทั้งปีออกอยู่แค่นี้ใครจะแคปไป รัฐบาลไทยเลขออกบ่อยเห็นไหม งวดที่แล้ว ออก0ก็มา03เห็นไหมครับถ้า0มามันจะมาได้ก็คือ03 05 07มาได้แค่นี้แล้วปีนี้นะล็อก4มาก มันไม่ได้ล็อกปีนี้ด้วยปีที่แล้วล็อกหลายงวดแล้ว4เนี่ยแต่4นี้น่ากลัว แต่คิดว่างวดนี้ไม่มี4หวยออกวันศุกร์ ไม่มี4ครับ แล้วเนี่ยถ้าพี่สังเกตดูนะ เห็นปะงวดที่แล้ว776มันเป็นเลขที่มันไม่ค่อยออกส่วนนี้ผมวิเคราะห์มาแล้วถ้าหลัก1มาถ้าชอบ1งวดนี้จะมาได้15 16 17 18 19นะครับส่วน2ก็ตามนี้3ตามนี้4มีแค่ตัวเดียวเนี่ยตามนี้ใครจะแคปไปดูได้เล่นได้ไปเทียบได้ทั้งปีครับตัวไหนที่เขาออกเขาจะออกวนเห็นปะ03เขาออกแล้วเขาก็ออกอีกเพราะมันเป็นเลขที่มันออกบ่อย โอเคนะ ชัดใช่ไหมครับพี่ สวัสดี 1,390 คนดูนะผมว่างวดนี้มี0อีกอะ จริง ถ้า0มานะ ถ้า0มา ถ้า0มานะงวดนี้ นี่ตัวนี้เลยใครชอบบ้าง ถ้า0มานะครับถ้า0มานะ ถ้า0มานะครับ ระวัง0 50ให้ดีๆ ถ้า0มานะ แล้วก็ งวดนี้หวยออกวันศุกร์03คงไม่มาแล้วล่ะเพราะออกไปแล้ว06 08 09นี่ครับ ถ้ามันมา0นะงวดนี้นะถ้ามันมา0มันจะมา50 06 08แล้วก็09ส่วน3นะครับ ส่วน3นะ3มาชอบอยู่ตัวเดียว ถ้า3มานะ ถ้า3มาจะมาได้คือ35แล้วก็38เท่านั้น จะมาได้คือ35แล้วก็38เท่านั้น ถ้าเลขธูปปู่มี0อัดไปหนักๆธูปจุดวันที่29ครับขอให้มี0เหมือนกัน35 38นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเด่นและอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะผม พี่ฟังดีๆนะพี่ฟังดีๆ เดี๋ยวผมแก้แป๊บหนึ่งนะ ผมว่างวดนี้3มาล่าง ผมว่างวดนี้3มาล่างครับ3มาล่างงวดเนี้ย จริงผมว่า3มาล่างงวดเนี้ย คิดว่างวดเนี้ย น่า3น่าจะออกข้างล่างเพราะว่ามันไหลเราเมื่อกี้เราให้ดูเราให้ดูผมให้ดูเลขแล้วใช่ไหม3ไหลอยู่ที่0ที่7แล้วก็ ที่0ที่3แล้วก็ที่7ไหลอยู่แค่นี้ ไหลอยู่แค่นี้เดี๋ยวขอลบก่อน ลบแป๊บ มันไม่เพราะว่ามันเขียน ไม่นั่น เอาใหม่ สวัสดี 1,000 แสดงความคิดเห็นได้นะชอบกันตัวไหน ไม่เบิ้ลหรอกครับหวยไม่เบิ้ลนะมันไม่เบิ้ลเลยพี่เวลาเราสั่งเบิ้ลมันก็ไม่เบิ้ลนะเพราะฉะนั้น ผมก็ไม่รู้ครับว่ามันจะเบิ้ลหรือเปล่าว่ามันไม่เบิ้ลเลยนะหวยรัฐบาลเนี่ย ถ้าพี่สังเกตดูมันไม่เบิ้ลนานแล้วนะ สำหรับรัฐบาลเนี่ยมันไม่เบิ้ลเลย เอาใหม่ เด่น จะเป็น0แล้วก็3นี่คือตัวฟัน50 60อันเนี้ยระวังนะ เพราะว่า อาจจะเป็น90ได้เพราะฉะนั้นผมกันไปให้70ก็น่ากลัวนะงวดเนี้ยนี่ถ้า0มางวดนี้ถ้า0มานะแต่ถ้า3มานะจะได้มาได้แค่2ตัวนี้35กับ38เพราะเป็นเลขที่มันออกบ่อยมาก35กับ38ส่วนอีกตัวหนึ่ง พี่ฟังดีๆนะงวดนี้3ให้เน้นไปที่ข้างล่าง3ให้เน้นไปที่ข้างล่าง3เน้นไปที่ข้างล่าง พี่เชื่อผมเถอะเลขไหนมันไม่เคยออกมันก็ไม่เคยออกหรอก37อ่ะไม่ออกหรอกจริงๆ เพราะมันไม่ออกมันออกยาก จริง ไม่ออกครับนอกจากว่ามันล็อกจริงๆผมถึงบอกให้พี่ไงให้พี่เทียบเอา3เนี่ย35กับ38เนี่ยเด่นสุดแล้วแล้วก็ ส่วนตัวกันนะงวดนี้ ชอบ1เพราะหวยออกวันพระ ถ้า1มานะให้ระวัง16ชอบงวดนี้16 16 18เนี่ย16 18ครับ แล้วก็19จะมาแล้ววะ 19เดี๋ยวจะวงให้ตัวถ้าคิดว่าตัวไหนถ้ามันมางวดนี้โอกาสที่มันจะมางวดนี้นะ นี่เลยครับตัวเดียวโดดๆเลยตัวนี้เลยตัวเดียวโดดๆเลยครับ ผมไม่รู้มาหรือไม่มานะแต่เน้นไปที่ข้างล่างเลย3883เน้นไปเลยไปซื้อเลย3883เน้นไปเลยครับเน้นไปเลยเน้นตัวเดียวโดดๆเลย3883พี่ๆ เน้น3883นะส่วน5ส่วน0น่ะถ้ามาก็จะเป็นตัวนี้50นะครับ50นี่ตัวนี้ครับ ส่วนตัวกันน่ะถ้ามาได้งวดนี้คิดว่าน่าจะเป็น16มากกว่า นี่แค่นี้ สวัสดีทุกคนครับนี่แค่นี้แคบไปเลย งวดนี้รัฐบาลเด่น0กับ3นะครับฟันเหมือนยืนยันเหมือนเดิมผมว่า0มาอีกงวดนี้แล้วหวยออกวันพระด้วยแต่พวกเขาแต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้มันออก0อะไร ให้ออก0ตัวไหนผมก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าชอบตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปเลย50 08 38แล้วก็16นะครับ16งวดนี้สวยบอกเลย16สวยงวดเนี้ย ระวัง16ออกนะครับระวัง16ออก อันนี้เสร็จ หรือว่า ผมก็ไม่รู้นะว่าหวยมันจะออกตัวไหนนะผมก็ให้เป็นแค่แนวทางแต่ถ้าพี่จะมาพิจารณาแบบนี้ก็ได้